ดาบ rare ตัวนี้ดาบอนิเมะตัวนี้นะครับพี่แจกฟรีๆได้ถาวรเลยนะครับผมย้ำว่าแจกฟรีๆ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blade Ball อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแจกทางด้านของดาบ rare นะครับดาบอนิเมะนั่นเองนะครับใครที่ตามหาอยู่นะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างแพงนะแล้วก็วันนี้พี่ก็เลยมาแจกให้แล้วกันนะครับแจกให้ฟรีๆแต่ว่าก็ต้องมีกติกาเล็กน้อยนะครับสำหรับการแจกเนาะใครอยากได้ฟรีๆอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกกติกาการรับทางด้านของดาบอนิเมะนั่นเองนะครับลุ้นได้ทุกคนนะครับแต่ว่าจะได้1คนเท่านั้นนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาอัปเดตก่อนนะครับอย่างแรก ที่จะอัปเดตเข้ามา เร็วๆนี้น่าจะเป็นวันเสาร์เนาะน่าจะเป็นวันเสาร์ช่วงน่าจะเที่ยงคืนหรือเปล่า นะครับก็จะมีป้ายอัปเดตนะครับนี่ครับ get +1 อัปเดตกิฟต์นะครับในส่วนนี้เนี่ย <coughs> น่าจะมีของฟรีให้กดรับนะแต่ว่าที่พี่อัปเดตเมื่อวานเนี่ย ก็จะเป็นทางด้านของเซิร์ฟทดลองนะครับเซิร์ฟทดลองเนี่ยเขาบอกว่าจะมีทางด้านของปฏิทินด้านบนมานะครับปฏิทินให้กดรับทางด้านของฟรีพวกเหรียญ coin แล้วก็จะมีดาบตัวนี้ นะครับผมดาบ Holy เนาะตรงไหนเอ่ยดาบ Holy ตรงนี้นี่ครับที่จะได้รับฟรีนะครับที่อัปเดตหลุดออกมานะครับในส่วนเซิร์ฟทดลองเนาะพี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะมา 100% หรือเปล่านะแต่ว่าพี่บอกเลยว่ายังไงก็มาแน่นอนเพราะว่ามันเข้าเซิร์ฟทดลองแล้วนะครับส่วนดาบ rare ตรงนี้เนี่ยเคียวตรงนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นดาบตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับนี่ครับดาบอนิเมะก็เป็นไปได้แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าดาบอนิเมะเนี่ยมันเปิด มันกิจกรรมมันอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะแต่ว่า ก็มีโอกาสที่จะมาเซิร์ฟไทยเหมือนกันนะครับแต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเอาไปไว้เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับก็ลำบากคนไทยเลยทีนี้นะครับผมว้าวุ่นกันเลยเพราะว่าต้องมุดไปเซิร์ฟญี่ปุ่นเพื่อจะไปซื้อนั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้น้องไม่ต้องมุดไปให้ยากครับวันนี้พี่เอามาแจกเรียบร้อยละนะครับนี่ครับที่พี่เล่นอยู่เลยนะครับของจริงครับรหัสนี้มีดาบจริงๆครับนี่ครับมีดาบ rare จริงๆครับสำหรับดาบอนิเมะนั่นเองตึงๆเลยนะครับดาบอนิเมะตึงๆครับนะครับทีนี้ใครที่อยากได้ไก่เบสบอลไม่ว่าจะเป็นไก่ 10,000 หรือว่าจะเป็นไก่ดาบเขียวดาบไฟนะครับมาตามพี่มาดูเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูในเว็บเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้ามาอันดับแรกเนี่ยกดสมัครสมาชิกอะไรเข้าสู่ระบบอะไรเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับมันจะมีคำว่า Roblox Blade Ball ตรงนี้เรากดเข้าไปเลยปุ๊บนะครับมันจะรวม ID ไก่เบสบอลเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ครับก็จะมีทั้งไก่ดาบเขียวนะครับแพ็คดาบ rare การันตีดาบอนิเมะนะครับเห็นไหมโอ้โห399นะแต่ว่าคลิปนี้พี่มาแจกฟรีๆครับนะครับแล้วก็จะมี ดาบไฟนะครับผมนี่ครับดาบไฟแล้วก็จะมีดาบ rare ซีซั่นที่5เนาะนะครับแล้วก็จะมีแถม Robux ฟรีๆด้วย30 Robux ดาบ rare ซีซั่นที่5เนี่ยก็คือไม่มีขายแล้วในตัวเกมไม่มีขายแล้วนะครับผมใครที่อยากได้เนี่ยสามารถมาจัดได้นะครับในเว็บเนี่ยมีทั้งหมด57 ID นะครับแล้วก็จะมีแพ็คดาบเคียว rare นะครับในส่วนนี้เนี่ยก็คือ อัปเดตปุ๊บเคียว rare จะไม่มีขายแล้วนะครับก็คือเราต้องไปตามหาในกลุ่มในเว็บนะครับแต่ว่าเว็บนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ซื้อปุ๊บได้รหัสเลยการันตีตามที่ปกเขาเขียนบอกเลย นะครับแล้วก็จะมีไก่ 10,000 coin นะครับมีไก่เงิน 10,000 coin อันนี้การันตีเหรียญเลยนะครับได้ 10,000 coin แน่นอนนะครับ 100% ตอนนี้เหลือ 6 ID สุดท้ายใครอยากได้รีบมาจัดเลยหรือว่าใครที่สนใจไก่ตันบอกฟูดก็มีเหมือนกันครับ นะไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเผาวิสี tier 1 tier 10มีหมดนะครับนี่ครับนะครับเริ่มตั้งแต่29 บาท29 บาทได้รหัสเลยครับ ย้ำว่าเว็บนี้ไม่มีเกลือนะซื้อปุ๊บได้รหัสเลยครับซื้อปุ๊บได้รหัสทุกช่องครับนะครับถ้ามีเกลือเนี่ยทักบอกพี่ได้เลยเว็บนี้เขาไม่มีเกลือครับสุ่มของในตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าซื้อแล้วได้รหัสแน่นอน 100% ครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน29 บาทไก่ตันสุดฮิต6หมัดดาบคู่เด้งผลเสือในกล่องนะครับผมหรือว่าจะเป็นโมจิตื่นครบทุก skill หรือว่าเผาวิสีกดตัวนี้ได้เลยครับนี่ครับไก่ตันเผาวิสีกดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะมีไก่ตันเผาวิสีทั้ง tier 10ทั้ง tier 1 tier 1เนี่ยก็คือเขาจะรวมกันไว้นะครับเราซื้อปุ๊บก็คือจะสุ่มแค่เผ่าเท่านั้นแต่ว่าได้รหัสทุกอัน 100% นะครับได้รหัสทุกอันเลยนะครับใครอยากได้รีบมาจัดได้เลยนะครับก่อนที่สินค้าจะหมดก่อนนั่นเองนะครับส่วนใครที่เป็นสายฟรี นะครับก็มีเหมือนกันนะครับนี่ครับแจกโค้ดกินฟรีกดเข้าไปเลยหรือว่าใครที่ อยากได้ไก่ตันเผ่า V4 ฟรีๆก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยครับนี่ครับไก่ตันเผ่า V4 ฟรีๆกดเข้าไปเลยมันจะมีกิจกรรมอยู่ในหน้าเพจนั่นเองนะทีนี้วิธีการเติมเงินเติมยังไงกดที่ตามเมาส์พี่ได้เลยนะครับเติมเงินตรงนี้แล้วก็กดที่อั่งเปาเว็บนี้เขารับแค่อั่งเปาเท่านั้นนะครับแล้วก็เอาลิงก์ซองอั่งเปามาใส่ตรงนี้กดเติมเงินเรียบร้อยจากนั้นเสร็จเครดิตเข้ากดมาที่หน้าหลักหน้าแรกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกซื้อตามใจชอบนะครับเนี่ยเว็บนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับการันตีจากสมาชิก 150,000 เขาได้เลยนะครับเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็จะมียอดขายเป็นล้านนะฟังไม่ผิดนะครับยอดขาย 1.2 ล้านนะเยอะที่สุดในประเทศไทยนะเว็บนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาฟังกติกากันดีกว่านะครับเรามาฟังกติกากันดีกว่านะครับว่า ใครที่อยากได้ดาบ rare ฟรีๆเนี่ยดาบอนิเมะเล่มนี้ฟรีๆนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบมาทีนี้กติกาง่ายนิดเดียวครับนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับถ้าคลิปนี้ครบเท่าไหร่ดี ครบ6ไม่ใช่เอาสัก 80,000 วิวแล้วกันนะครับภายใน 1 วันนะครับครบ 80,000 วิวนะครับแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยคอมเมนต์ชื่อเล่นหรือว่าชื่อในเกมก็ได้นะครับคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกในคอมเมนต์ถ้าครบ 80,000 วิวภายในวันเดียวนะพี่จะสุ่มแจกคลิปต่อถัดไปนั่นเองครับจะมีเพียง1คนเท่านั้นที่จะได้ดาบนี้ฟรีๆนั่นเองนะครับฟังไม่ผิดนะครับดาบแรตัวนี้ดาบอนิเมะตัวนี้นะครับพี่แจกฟรีๆได้ถาวรเลยนะครับผมย้ำว่าแจกฟรีๆได้ถาวรนะครับผมก็อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับบอกเลยว่าดาบเล่มนี้สวยมาก นะครับผมดาบเล่มนี้สวยมากนะและที่สำคัญอย่าลืมนะ อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อเล่นหรือว่าชื่อในเกมก็ได้นะครับแล้วก็ ใส่วงเล็บ BreeS Channel ไว้ต่อท้ายชื่อเล่นหรือว่าชื่อในเกมแค่นั้นพอนะครับและที่สำคัญอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามเท่านั้นพอนะครับวันนี้มาแจกยับๆแล้วก็ที่สำคัญดาบตัวนี้เนี่ยบางคนถามหาเยอะมากบางคนอยากจะมุดไปเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ทำยากนะครับโทรศัพท์ไม่เป็นใจนะครับวันนี้พี่ก็เลยมาจัดให้เลยมาแจกให้เลยนะครับนี่ครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอลงสักตาก่อนแล้วกัน นะครับขอลงไป test ไปดูเอฟเฟกไปดู skill หน่อยแล้วกันนะครับเอฟเฟกถือว่าสวยนะนี่ครับเอฟเฟกถือว่าสวยนะนี่ครับเป็นไฟสีฟ้าแล้วก็จะมี เหมือนสะเก็ดตรงมีดนะเห็นไหมสังเกตดีๆนะนี่ครับ มา อย่างเท่ว่ะมา เอาหน่อยเอาหน่อยวัยรุ่นเอาแตกแตกมาเอาหน่อยเอาหน่อยว่ะแต่บอลไม่มาหาพี่สักทีเลยคนน่าจะเยอะนะตอนเนี้ย เอฟเฟกก็สวยนะเดี๋ยวให้ดูไกลๆดีกว่านี่เอฟเฟกเป็นไงโคตรเด่นน่ะเอฟเฟกโคตรเด่นน่ะบอกเลยเอฟเฟกโคตรเด่นแต่เท่ากับเคียวอ่ะแต่เคียวมันเป็นสีแดงไงแต่นี่สีฟ้าเป็นดาบอนิเมะล่าสุดนะครับที่ไม่มีอยู่ในเซิร์ฟไทยนะงงเหมือนกันอุ้ย แตกโอ้โหกดตีไม่ทันอะไรครับเนี่ย เมื่อกี้ พี่กดบล็อกแล้วนะแต่ว่าอะไรวะโคตรไวเลยงงมาก โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มา บอกข่าวดีสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนาะนะครับและที่สำคัญนะครับใครที่อยากได้โค้ดเครดิตฟรีๆนะครับอย่าลืมเข้าไปที่หน้าเพจเว็บเลดช็อปกันเลยนะครับก็คือเขามีเครดิตฟรีๆแจกมีไก่ตันแจกอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับย้ำว่าเว็บนี้ซื้อปุ๊บได้รหัสเลยไม่มีเกลือครับนะครับไม่มีเกลือเว็บนี้ซื้อแล้วได้รหัสเลยไม่ต้องมาสุ่มให้มีกงมีเกลือให้เศร้าใจนะเว็บนี้การันตีจากช่องพี่ได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน นะครับสำหรับคลิปวิดีโอลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ